สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฝ้ายแล้วก็
ๆ ครูแอมค่ะ
มาพบกับครูฝ้ายแล้วก็ครูเอมอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยชุมชนของเรา วันนี้ครูฝ้ายแล้วก็ครูแอมจะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของคนในชุมชนนั่นเอง เอ๊ะแต่ว่ามีเด็กคนไหน อยากไปรู้จักแล้วบ้างนะ ขอฟังเสียงหน่อยค่ะ ครูแอมได้ยินเสียงเด็กๆไหมคะ
โอ้โห เด็กๆแย่งกันตอบเยอะเลย
อ่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับการปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนนะคะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนเพื่อนำความรู้มาพัฒนาชุมชนให้มีความเจริญก้าวหน้าค่ะ ข้อที่สอง เด็กๆนะคะจะต้องปฏิบัติตามกฎและก็ระเบียบของชุมชนอย่างเคร่งครัดและก็สม่ำเสมอค่ะ ข้อที่สามนะคะ เด็กๆนะคะจะต้องช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติของส่วนรวมค่ะ เช่นสนามเด็กเล่น โรงเรียน เป็นต้นค่ะ
ค่ะ สำหรับข้อที่สี่นะคะ เด็กๆจะต้องทำความสะอาดบ้านหน้าบ้านบริเวณบ้านค่ะ และมีการทำความสะอาดชุมชน เช่น การดูแลรักษาแม่น้ำลำคลอง ไม่ทิ้งขยะลงไปนะคะ และทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะคะ ตามถนนหนทางเนี่ยก็จะไม่มีขยะถ้าเด็กๆช่วยกันนะ ข้อที่ห้านะคะ เด็กๆปฏิบัติเป็นศาสนิกชนที่ดีค่ะมีการช่วยเหลือ มีเมตตา มีน้ำใจค่ะ และข้อที่หก ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการพึ่งพาอาศัยกันและกันนั่นเองค่ะ
ค่ะ เด็กๆนะคะก็ได้รู้จักในการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนไปแล้วนะคะ ไหนเด็กๆคนไหนนะตั้งใจเรียนบ้าง ไหนครูแอมขอฟังเสียงหน่อยสิ โอ้โห เด็กๆตั้งใจเรียนทุกคนเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆนะคะก็อย่าลืมนำข้อในการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนนะคะ ไปปฏิบัติใช้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะที่สำคัญเปิดคลิปเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ให้กับตนเองด้วยนะคะ แล้วพบกับครูเอมแล้วก็ครูฝ้ายใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ